เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆ ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนก็คุ้มสุดๆ กับโปรโมชั่นพิเศษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของตรามือ Official ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงนะครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ วันนี้มีข่าวสารต่างๆมาฝากเช่นเดิมนะครับ แต่ว่า ช่วงต้นคลิปขออนุญาตแจ้งผู้ชมเพจว่าระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปตอนนี้นะครับ คือแถวๆบ้านผมนี่มันมีการก่อสร้างอยู่ ฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันมีเสียงใดก็ตามที่ ผ่านเข้ามาในคลิปนะครับ ส่วนนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดูกับแนทเองไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ แต่ว่าการรายงานข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้เรานำเสนอให้เต็มที่เหมือนเช่นเดิมนะครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องราวของพี่เดก่อนดีกว่าครับ ดาบิด เด เค อาร์ นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายท่านคิดถึงพี่เดเหมือนเดิม นะครับ มีรายงานจากกิโยโมไรนะครับ ผู้สื่อข่าวสายสเปนจาก The Athletic นะครับ ซึ่งก็ เขียนสกู๊ปมานะครับ หนึ่งชิ้น เกี่ยวกับเรื่องราวของ เด เค อาร์ นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องราวในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ ไอ้เรื่องที่มันเท้าความแล้วก็เรารู้กันอยู่แล้วเกี่ยวกับพี่เดเนี่ย อันนี้เราจะไม่ได้ไปพูดถึง นะครับ แต่ว่าเรื่องที่เราจะ หยิบยกมาคุยกันเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ อ่ะ ถ้าเป็นเรื่องในอดีตก่อนแล้วกันนะครับ เกียร์โมไรเนี่ยเขารายงานว่าไอ้ช่วงที่พี่เดย้ายจากยูไนเต็ดในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสาม นะตอนนั้นน่ะ นะครับ แหล่งข่าวบอกว่าพี่เดคิดจะแขวนถุงมือจริงๆนะ นะครับ คือพี่เดรู้สึกผิดหวังนะครับ กับการออกจากทีมไปใน ลักษณะนั้นจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยพี่เดก็รู้สึกไม่ พอใจนะครับกับสองคนก็คือคนแรกจอห์นเมอร์เทอร์นะครับ แล้วก็อีกคนก็คือเอริกเทนฮาก แล้วก็พี่เดย์บอกว่าถ้าสองคนนี้อยู่ในทีมเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งจอห์นเมอร์เทอร์ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว เหลือแต่เทนฮากนะครับ ฉะนั้น ซัมเมอร์นี้แน่ๆเนี่ยพี่เดย์ก็จะไม่กลับมานะครับอย่างแน่นอนนะครับ ว่าไปแบบนี้นะครับ แล้วด้วยความที่ตอนที่ย้ายออกใหม่ๆเนี่ยพี่เดย์ตัดสินใจจะแขวนถุงมือใช่ป่ะ แต่ทำไปทำมาเนี่ยพี่เดย์รู้สึกว่าเขาคิดถึงฟุตบอลนะครับ แล้วก็รู้สึกยังรักฟุตบอลอยู่ ก็เลยไม่ได้คิดจะแขวนถุงมือแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงฝึกซ้อม นะครับอย่างต่อเนื่องตามปกตินะครับมีการติดต่อกับอดีตเพื่อนร่วมทีมยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับหรือว่าควรมาต้าก็มีการไปพบเจอไปถ่ายรูปนะครับกับ ผู้เล่นของยูไนเต็ดอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกซ้อมโดยส่วนตัวอยู่อย่างต่อเนื่องนี่แหละ นะครับทีนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ของพี่เดย์เป็นอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งที่หลายท่านอยากจะทราบกัน นะครับเกียร์โมรายรายงานนะครับว่า เด เค อาร์ หวังว่าจะมีการประกาศทีมใหม่ของเขานะครับภายในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไมสกู๊ปนี้มันถึงมา เพราะว่า เกียร์โมไรอาจจะได้ทราบข่าวอะไรอัปเดตสักอย่างหนึ่งนะครับจาก เด เค อาร์ ซึ่งสโมสรใหม่ของพี่เดเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยคือมันจะต้อง ทำให้ครอบครัวของพี่เดเนี่ยนะครับมีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็น ภรรยาของเขาอย่างเอดัวเน่นะครับรวมถึง ลูกสาวของพี่เดอย่างยานายด้วยนะครับ ซึ่ง ทีมใหม่ของพี่เดเนี่ยแน่นอนละนะครับมันก็จะมี เป้าหมายอยู่แล้วนะครับเป้าหมายหนึ่งก็คือที่สหรัฐอเมริกาน่าจะเป็นฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่พี่เดจะอยู่ในยุโรปต่อไปนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ในสเปนนะครับเพราะว่าไม่ได้มีข้อเสนอมาจากสเปนนะครับส่วนทีมในอังกฤษเนี่ย เด เค อาร์ ยืนยันแล้วนะครับว่านอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเขาก็จะไม่เล่นให้กับทีมใดในอังกฤษทั้งสิ้นแต่ว่าออปชั่นหรือว่าทางเลือกของพี่เดนนะครับยังคงเปิดกว้างอยู่เสมอนะและแม้ว่าจะไม่ได้เล่น ฟุตบอลนะครับมากว่าหนึ่งปีแต่พี่เดก็ยังคงสู้แล้วก็ยังคาดหวังที่จะค้าแข้งต่อไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เดด้วยนะ นะครับแต่ผมคาดหวังนะเอาจริงๆนะครับในคอมเมนต์ของดูบอลกับแนทนะนะครับ ผมไม่อยากเห็นคอมเมนต์ประมาณว่า เอา เด เค อาร์ กลับมาดีกว่านะครับโอนาน่าไม่เห็นเก่งเลยอะไรแบบนี้นะครับ คือผมย้ำนะ โอนาน่าเนี่ยยังเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับฉะนั้นเราต้องสนับสนุนนักเตะของเราคุณอาจจะวิจารณ์โอนาน่าได้เมื่อทำพลาดครับนะครับแต่ว่าคือ คือจริงๆผมควบคุมไม่ได้หรอกนะครับมันเป็นความเห็นของทุกท่านแหละนะครับเข้าใจแล้วก็คอมเมนต์มาเถอะ แต่ผมแค่ไม่อยากเห็นแบบการเปรียบเทียบแล้วอะนะครับไม่อยาก เห็น การ เอาชื่อ เด เค อาร์ มาเพื่อกดโอนาน่าแล้วอะนะครับนะก็ยังไงก็ เข้าใจผมแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับเพราะเวลาพูดถึงข่าว เด เค อาร์ มันก็จะมีประมาณนี้มาตลอดอะเนาะนะครับอ่ะ ไปที่เรื่องราวต่อไปนะครับกับข่าวที่มาร์ค คริชลีย์กับอดัม คราฟตันเขารายงานมาฝากนะครับเป็นการ พูดถึง การจัดการภายในองค์กรของ Ineos นะครับคือเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องฟุตบอลโดยตรงแต่มันก็เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละซึ่งคริชลีย์กับคราฟตันนะครับเขาก็รายงานมาให้เราทราบนะครับว่าตอนนี้ใน Ineos เนี่ย กำลังทำงานหนักนะครับกับการ ลดขนาดองค์กรลง ซึ่งเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมีการพูดถึง นะครับในสื่อก่อนหน้านี้มาสักพักแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ Ineos เขาก็ต้องการจะทำจริงๆนะ เขาต้องการจะปลดพนักงานออกกว่า สองร้อยห้าสิบ คน คือตอนนี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน นะครับ เขาต้องการที่จะ ลดจำนวนลงนะครับ จากประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนเนี่ย เขาต้องการจะให้เหลือแค่ เก้าร้อย คน คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการพูดกันในองค์กรสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าพอจะทำจริงๆเนี่ย พนักงานในองค์กรก็รู้สึกเครียดนะครับ แล้วก็มี สภาพจิตใจที่ย่ำแย่ ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ที่ Ineos ครับ เขาจะต้อง พยายามที่จะบำรุงขวัญและกำลังใจ พนักงานนะครับให้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะว่าคือถ้าองค์กรมันบวมเนี่ยนะครับ ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะนะครับ แล้วการควบคุมค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยาก คือตั้งแต่มี บริษัทนะครับที่ชื่อว่า Interpath เข้ามาจัดการไอ้เรื่องของการกำหนดหรือว่าควบคุมขนาดองค์กรนะครับ การใช้เงินใช้จ่ายในองค์กรเนี่ย คือเรื่องแบบนี้มันก็มันก็จำเป็นต้องทำนะครับ แม้ว่าทุกคนที่อยู่ในองค์กรนะครับ หมายถึงคนที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอลนะนะครับ พวกพนักงานออฟฟิศอะไรเงี้ย จะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันจะโดน ไล่ออกไหมนะ ฉันจะตกงานไหมนะนะครับ แต่ ท้ายที่สุดเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เรื่อง ความ เรื่องประโยชน์สูงสุดดีกว่านะครับ เรื่องของความ ให้ประโยชน์สูงสุดต่อสโมสร สิ่งเหล่านี้ครับ มันจำเป็นจะต้องมาก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เสียใจกับพนักงานหลายๆท่านนะครับใน Manchester United ที่อาจจะต้อง แยกทางกับองค์กรไปนะครับ แต่ว่าเพื่อเพื่อทำให้สโมสรลดรายจ่ายลงกับสภาวะไอ้กฎการเงิน Financial Fair Play เนี่ยนะครับ หรือว่ากฎ พี เอส อาร์ ของ Premier League เนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องทำสิ่งนี้ นะครับนะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้ง พนักงานทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ได้อยู่ต่อหรือว่าที่ไปแล้วนะครับ หรือว่ากำลังจะไป แล้วก็ทีมงาน Ineos นะครับ กับการจัดการเรื่องในองค์กรด้วยนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากจะนำมาเล่ากันต่อนะครับ คุณจำ อดีตดาวรุ่งคนนี้ได้ไหมครับ ภาพนี้ก็เก่ามากแล้วนะ นะครับ ถ้าจำไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ คุณอาจจะเคยเล่นเกม คุมทีมนะครับ เมื่อสมัยแบบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ คุณจะพบ ดาวรุ่งคนหนึ่งในเวลานั้นที่ชื่อเฟเบียนแบรนดี้ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครจำได้ไหม นะครับ แต่ว่าเกมคุมทีมเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ย ชื่อนี้คือเทพมาก ยิงเยอะมากนะครับ ภาพที่ บี บี ซี เขาเอามาฝากเนี่ย ยังมีแดนนี่เวอร์เบกอยู่ข้างๆอยู่เลยครับ <laughs> นะครับ แต่ว่านะตอนนี้เนี่ยคือทางเฟเบียนแบรนดี้เนี่ยนะครับ เขาไปเล่นฟุตบอลอยู่กับทีม Cheadle Town ทีมกึ่งสมัครเล่นใน Greater Manchester อายุก็ประมาณ สามสิบ กลางๆแล้ว แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญคือตอนนี้เนี่ยนะครับเฟเบียนแบรนดี้เนี่ยเขาทำแอปพลิเคชันแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Scouted เอฟ ซี นะครับ คือมันเป็นแอปพลิเคชันที่ ใครก็ตามที่เป็นนักฟุตบอลแล้วก็อยากหาทีมนะครับคุณสามารถจะอัปโหลดคลิปลงไปในแอปได้นะครับแล้วก็ คนที่ทำทีมฟุตบอลนะครับอาจจะเป็นแมวมองหรือว่า ทีมงานหลังบ้านของสโมสรหรือว่าโค้ชอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณสามารถจะโหลดแอปนี้ไปแล้วก็ดูคลิปการเล่นของนักเตะที่อัปโหลดลงไปได้นะครับแล้วก็ตามรายงานเนี่ยบอกว่ามันมีการอัปโหลด ไฟล์ลงไปเนี่ยนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็มีการดาวน์โหลดคลิปนะครับไปที่ประเทศต่างๆเนี่ยกว่า เก้าสิบสาม ประเทศและแบรนดี้เนี่ยก็คาดหวังว่านะครับจากแอปของเขาเนี่ยนะครับจะมีการทดสอบฝีเท้านักเตะกว่า สามร้อย เคสด้วยกัน นะครับคือฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกก็คือว่าบางทีเนี่ยชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปคุณอาจจะเล่นฟุตบอลแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างแบรนดี้เองนะครับสมัยที่เอ่อเป็นสิบกว่าปีก่อนนี่คือในเกมคุณเทพมากเลยนะนะครับรวมถึงคุณคุณเคยเป็นดาวรุ่งของยูไนเต็ดมาแล้วนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละครับว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดชีวิตตัวเองให้โอ้โหสำเร็จ หรือว่า เป็นวันที่ดีของคุณในทุกวันได้สุดท้ายในวันวันหนึ่งคุณก็ต้องสู้ต่อไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณ เดินทางในอาชีพฟุตบอลแล้วมันไม่ work อะนะครับลองมองหาเส้นทางในธุรกิจดูไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมว่าแบรนดี้เขาไปตรงนั้นนะคือโดยปกติเนี่ยนะครับนักฟุตบอลถ้าเลิกเล่นไปแล้วถ้ามันแบบ อาชีพค้าแข้งมันไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ประสบความสำเร็จแต่มันมันต้องเลิกเล่นเนี่ย บางคนไปในแนวทาง pundit ใช่ไหมครับพวกกูรูในทีวีบางคนไปเป็นโค้ชเป็นผู้จัดการทีมอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ว่าในเคสของแบรนดี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่ที่น่าสนใจแล้วก็แตกต่างออกไปก็คือการทำธุรกิจนั่นเองแล้วก็เป็นธุรกิจที่ที่เกี่ยวข้องกับ วงการฟุตบอลด้วยนะครับฉะนั้นเออก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเห็นกันแต่ว่า บี บี ซี ก็นำข่าวนี้นะครับเอ่อเอามาฝากกันนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นอดีตดาวรุ่งนะครับที่เคย ลงเล่นให้กับทีมเยาวชนของ ยูไนเต็ด ในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับยังอยู่ที่ อดีตนักเตะยูไนเต็ดยุคป๋าครับไปกันต่อเลยนะครับกับบทสัมภาษณ์ของถั่วน้อยชิชาริโตเอร์นันเดสสำหรับใครที่ คิดถึงนะครับเจ้าถั่วน้อยนะครับนี่ก็เป็นดาวยิงที่แฟนๆยูไนเต็ด ทั่วโลกรักนะครับคือไม่ว่าจะกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไหร่แฟนๆก็จะยังรักแล้วก็ยัง support ชิชาริโตอยู่เสมอเนาะ นะครับแต่ว่าชิชาริโตก็ให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆมากมายทีเดียวนะครับแต่มันก็มีประเด็นที่ชิชาริโตพูดถึงนะครับเราจะเรียกว่าชิชาหรือว่าถั่วน้อยก็ได้เนาะนะครับ เป็นเรื่องของ เอฟ เอ Cup ครับ ถั่วน้อยบอกว่าคือการที่ทีมได้แชมป์ เอฟ เอ Cup เนี่ยโอเคบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ถ้วย เอฟ เอ แหละนะครับมันไม่ใช่ถ้วยพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ว่า การคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพสำหรับถั่วน้อยเนี่ยมันก็ถือว่ามาถูกทางแล้วนะ คือโอเคเราเข้าใจครับว่าในเกมลีกเนี่ยยูไนเต็ดอาจจะทำผลงานได้น่าผิดหวังในฤดูกาลที่แล้วจบที่ แปด นะครับทีมต้องพยายามอีกมากทุกคนรู้แหละนะครับในการกลับไปสู่จุดที่เคยยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือน สิบ ปีก่อนในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่แบบเล่นยังไงก็มีลุ้นแชมป์ลีกตลอดเวลา แต่นะครับชิชาริโตเองก็บอกว่า เอฟ เอ คัพมันก็มีค่านะคืออันดับแรกคือชิชาริโตไม่เคยได้แชมป์ เอฟ เอ คัพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้ภายในทีมเนี่ยมันมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเราลงไปแข่งในทุกซีซั่นเนี่ยนะครับอย่างน้อยเราก็มีแชมป์นะ นะครับแล้วมันก็เป็นมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้สำหรับฤดูกาลต่อไปครับว่าอย่างน้อยเนี่ยทีมจะต้องมีแชมป์สักรายการหนึ่งเพราะว่าโอเคพอเทนฮากเข้ามาทำทีมปุ๊บเนี่ยฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับได้แชมป์คาราบาวคัพฤดูกาลที่แล้วได้แชมป์ เอฟ เอ คัพอย่างเงี้ย มันก็มีเป้าหมายที่จะเดินทางไปผมยกตัวอย่างเช่นถ้าถามผมว่า ฤดูกาลต่อไปอยากให้เป็นยังไงโอเคเราได้คาราบาวแล้วเราได้ เอฟ เอ คัพแล้วลองตั้งเป้าไปที่ยูโรปาลีกเป็นยังไงล่ะนะครับก็ลองดูนะครับอย่างน้อยถ้ามีแชมป์ทุกซีซั่นน่ะ นักเตะที่อยู่ทีมอื่นแล้วก็เป็นเป้าหมายของสโมสรแล้วก็อยู่ในตลาดซื้อขายเนี่ยก็อาจจะสนใจมายูไนเต็ดก็ได้นะครับเพราะว่าเฮ้ยถ้ามาแล้วอย่างน้อยมันมี trophy อ่ะคุณได้ชูถ้วยแชมป์อ่ะนะครับ มันก็จะเป็น แรงดึงดูดที่ดีที่จะดึงนักเตะจากทีมอื่นนะครับเข้ามาเสริมทีมด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ชิชาริโต้ชื่นชมก็คือเรื่องของการพัฒนาเยาวชนนะครับ ถั่วน้อยบอกว่ามันก็ยังคงยอดเยี่ยมในการได้เห็นนักเตะเยาวชนขึ้นมาแล้วมันก็เป็นสัญลักษณ์ของแมนยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการพัฒนานักเตะอย่างอเลฮันโดร กานาโชแล้วก็รวมถึงคอบบี้เมนูด้วยนั่นเอง นะครับนี่คือเรื่องราวข่าวสารของยูไนเต็ดในสโมสร นะครับที่นำมาฝากกันเป็นเบื้องต้นฟังกันสบายๆนะครับส่วนการเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาก็คงจะทยอยทยอยนะครับเชื่อว่า ไม่น่าเกิน หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็น่าจะมีภาพของนักเตะที่เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วเดี๋ยวเราเจออาร์เซนอลนะครับในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปดนะครับกรกฎาคมนี้เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับยังไงก็รอปลุกนาฬิกามาเชียร์ทีมกันได้ อ่ะข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างนะครับเผื่อหลายท่านจะรอนาน นะครับมีเรื่องราวจากจูเลกาดิมาซิโอครับ ผู้สื่อข่าว tier สองจากสกายอิตาเลียโดยเฉพาะใครที่เป็น แฟนของยูซูฟโฟฟาน่ากองกลางของโมนาโกตอนนี้มีข่าวจากสื่อระดับสูงเข้ามาแล้ว นะครับดิมาซิโอเองรายงานนะครับว่าณตอนนี้นะครับมิลานยังคงเป็นทีมนำนะครับในการที่จะลุ้นตัวยูซุฟโฟฟาน่าที่สัญญาเหลืออีกแค่ปีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ มีอีกสองทีมเข้ามาแจมนะครับในดีลของยูซุฟโฟฟาน่าแล้วก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับซึ่งทางโมนาโกก็ตั้งรับนะครับในการเจรจาดีลนี้ด้วยการตั้งค่าตัวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ครับ ยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านปอนด์นะครับย้ำตัวเลขครั้งหนึ่งซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยเอาตรงๆมันก็ค่อนข้างจะสูงเพราะว่าตัวของโฟฟาน่าเองเนี่ยเหลือสัญญากับโมนาโกอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมีการเจรจาค่าตัวกันต่อไป นะครับซึ่งคาดว่าการที่ยูไนเต็ดเข้าไปร่วมดีลโฟฟาน่าเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับในการ มองหาทางเลือกแหละเพราะว่าณตอนนี้ดีลกับมานูเอลอูกาเต้นะครับมันก็ยัง ไม่ได้คืบหน้าฉะนั้นเนี่ยการหาตัวเลือกอื่นๆนะครับนอกจากอูกาเต้ มันก็เป็น plan B เพราะว่าจำได้ไหมครับก่อนหน้านี้สโมสรเนี่ยเวลาจะไปเล็งใครก็เล็งอยู่คนเดียวแล้วก็รอมันอยู่นั่นแหละเจรจารอนะครับแฟนๆเขาก็เลยตั้งฉายาว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงไงเพราะมันไม่มี plan B plan C ตอนนี้เนี่ยยูไนเต็ดเปลี่ยนไปแล้ว นะครับถ้าดีลอูกาเต้ไม่ work ก็พร้อมถอนทุกเมื่อนะครับแล้วก็ลองมาหาตัวอื่นนะครับทางเลือกอื่นซึ่งโฟฟาน่าก็คือหนึ่งในทางเลือกนั้นนะครับส่วน อีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่อยู่ใน ข่าวนี้ด้วยนะครับ ของจารุก้าดิมาซิโอ มีชื่อของริชาร์ดริออสกองกลางชาวโคลัมเบียของพาลไมรัสแต่ผมจะบอกว่าดิมาซิโอเขียนข่าวนี้ไม่ได้โยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปโยงกับ เอ ซี มิลานครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือนะครับณตอนนี้ยืนยันนะครับณเวลานี้ว่าริชาร์ดริออสนะครับกองกลางชาวโคลัมเบียของพาลไมรัสที่โอ้โหเป็นกระแสมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ยังไม่ได้มีผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใดฉะนั้นตอนนี้นะครับก็ยืนยันนะครับถ้าพูดถึงตำแหน่งมิดฟิลด์นะมีสามชื่อก็คือมานูเอล อูกาเต้กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็ในรายของโฟฟาน่าซึ่งตอนนี้ดิมาโซรายงานเข้ามาแล้วนะครับว่ายูไนเต็ดเข้าไปในดีลนี้แล้วแล้วก็อีกคนที่แค่สนใจเฉยๆแค่ลงใน list ไว้ก็จะเป็นมาตินซูบิเมนดี้กองกลางของเรอัลโซเซียดัดนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกันเนี่ยณตอนนี้ยูไนเต็ด กำลังให้ความสนใจนะครับ นูแซมมาสราอุย แบ็คขวาของไบเยิร์นมิวนิกจริงๆอย่างที่เมื่อวานนี้นะครับในคลิปวันอังคารตอนเช้าเนี่ยเรามีรายงานข่าวนี้ไปแล้ว นะครับว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจมาสราอุยสิ่งที่ดมกแนทจะบอกก็คือว่า เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับมีสื่อระดับสูง tier หนึ่งนะครับถึงสองสื่อด้วยกันที่ยืนยันข่าวของมาสราอุยที่โยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกคือไซมอนสโตน นะครับเขายืนยันว่าตอนนี้ยูไนเต็ดกำลังมองหาแบ็คขวานะครับโดยที่มาสราอุยเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจแม้ว่ามันอาจจะต้องไปพูดถึงขาออกนะครับอย่างอาร์วานบิซาก้าคือถ้าสมมติว่าหาทางปล่อยบิซาก้าได้มันก็อาจจะทำให้ดีลของมาสราอุยเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับสโตนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสื่อที่พูดถึงนะครับนูแซมมาสราอุยก็คือพอลเฮิร์ส tier หนึ่งจาก Times นะครับที่รายงานเข้ามานะครับว่านูแซมมาสราอุยเนี่ยนะครับคือเป้าหมายของยูไนเต็ดจริงๆนะครับซึ่งตัวเลขที่บาเยิร์นเนี่ยนะครับ ตั้งใจที่จะปล่อยมาสราอุยหรือว่าขายมาสราอุยออกไปเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าเอาจากรายงานของฟลอเรนเพลเทนเบิร์กนะครับ tier สามสกายเยอรมนีเมื่อวานนี้ที่ผมทำคลิปไปเนี่ย ตัวเลขต่ำสุดมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์จริง แต่ถ้าเป็นข้อมูลจาก Paul Hurst จาก Times มันก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ขั้นต่ำนะครับ อันนี้อยู่ที่สื่อไหนรายงานเข้ามา แต่ว่าลักษณะเดียวกันครับยูไนเต็ดจะต้องขายวันบิสก้าให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะพยายามออกมองหาแล้วก็วางแผนที่จะดึง มาสอุยไปเสริมทีมอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทาง Paul Hurst เขียนไว้เพิ่มเติมก็คือเทนฮากเนี่ยเชื่อมั่นว่าการมาของมาสราอุยจะช่วย unlock นะครับหรือว่าช่วยปลดล็อกฟอร์มของแอนโทนีได้ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันทั้งคู่เนี่ยเคยเล่นร่วมกันที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาก่อนในช่วงที่เอริกเทนฮากคุมทีมนะครับ เรื่องราวสุดท้ายเราไปดูสิ่งที่ทาง ร็อบดอลสันครับผู้สื่อข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น แล้วก็จูเลียนโลลองส์นะครับผู้สื่อข่าวสายฝรั่งเศสเขารายงานมาฝากเรา แต่ว่าหลักๆก็จะเป็นคอลัมน์ของร็อบดอลสัน สรุปคร่าวๆเลยนะครับว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เตรียมที่จะ เร่งมือในการปล่อยผู้เล่นออกจากทีม หรือพยายามหาทางขายผู้เล่นออกจากทีมแล้ว นะครับโดยที่เบื้องต้นเนี่ย ยูไนเต็ดมี list รายชื่อนะครับที่จะปล่อยออกนะครับณเวลานี้หรือว่าวางแผนจะปล่อยออก พร้อมจะปล่อยออกทั้งหมด เจ็ด ชื่อด้วยกัน นะครับชื่อแรกคือวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับชื่อที่สองคืออารอนบิสกานี่คุยกันไปแล้วนะครับชื่อที่สามคือคริสเตียนเอริกเซนนะครับสามคนนี้เหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับสามชื่อแล้วนะส่วนอีกสี่ชื่อนะครับที่รวมกันเป็นเจ็ดชื่อนะก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายนะครับสกอตแม็กทูมิเนแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโชนะครับในรายของแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโชเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตรงที่แอนโทนีถ้าจะขายนะครับแล้วก็ไม่ส่งผลเสียทางบัญชีเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ขึ้นไปซึ่งในเคสของแอนโทนีมันยากนิดนึงเพราะว่าจากฟอร์มฤดูกาลที่ผ่านมาคุณจะไปขายเขาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ยมันยากนะครับแต่ว่ามันก็เป็น list ที่สโมสรใส่เอาไว้นะฉะนั้นในเมื่อสโมสรเขาตั้งเป้านะครับที่จะพร้อมขายแอนโทนีถ้าได้ราคาที่สูงพอนั่นก็หมายความว่าซีซั่นหน้าเนี่ยโอกาสที่อามัดเดียโลจะเป็นตัวจริงก็มีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าฟอร์มในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วรวมถึง pre-season เกมที่เจอกับเรนเจอร์สเราก็เห็นว่าอามัดเล่นได้อยู่แล้ว ส่วนเจดอนซานโชนะครับรายนี้เนี่ยยูไนเต็ดตั้งค่าตัวไว้ที่สี่สิบล้านปอนด์เราจะเห็นว่าซานโชกลับมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วแล้วก็เคลียร์กับเอริกเทนฮากไปแล้วนะครับแต่ว่า ซานโชอยู่ใน shortlist นะครับหรือว่าอยู่ในเป้าหมายของ เป เอส เช เหมือนกันทีนี้มันอยู่ที่แค่ว่า ทีมที่สนใจซานโชซึ่งอาจจะรวมถึงทาง เป เอส เช ด้วยเนี่ยเขาพร้อมไหมล่ะ ที่จะยื่นข้อเสนอมาที่สี่สิบล้านปอนด์นะครับตามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการนะครับทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งเลยนะครับ เป เอส เช จะยื่นมาไหมหรือแค่สนใจเฉยๆเพราะว่าการอำลาทีมของคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับมันก็ทำให้ เป เอส เช ต้องหาผู้เล่นตัวรุกรายใหม่ซึ่ง อยู่ที่ว่าพวกเขาตีราคาของซานโชเท่าไหร่นั่นแหละครับ แล้วก็ยูไนเต็ดต้องการจะปล่อยซานโชไปจริงๆไหมอะไรแบบนี้นะครับคือแม้ว่าจะกลับมาซ้อมแล้วก็ตามนะครับแต่ว่า จากรายงานของสื่อระดับสูงว่ามันก็ชัดเจนว่ามันไม่ได้ปิดกั้นหรือว่าปิดประตูที่ซานโชจะย้ายทีมนะครับฉะนั้นย้ำอีกครั้งเจ็ดผู้เล่นนะครับที่สโมสรพร้อม ขายจากทีมนะครับวิกตอร์ลินเดเลฟแอนวานบิซาก้าคริสเตียนเอริกเซนนะครับแฮร์รี่แม็กควายสกอตแม็กทูมิเน่รู้สึกแม็กโทนี่เขาตั้งไว้สามสิบล้านปอนด์นะครับรวมถึงแอนโทนีแล้วก็เจดอนซานโช นะครับซึ่งถ้าสังเกตนะครับไม่มีชื่อของพี่ใหญ่คาเซมิโร่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่ามีบางสื่อนะครับเขารายงานว่า ความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียที่มีต่อพี่ใหญ่มันลดลงไปในเวลานี้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่ใหญ่อยู่ต่อแล้วทีมจะไม่เสริมกลางตัวต่ำนะครับยังไงก็ตามก็ต้องเสริมอยู่ดี นะครับซึ่งจากการยืนยันเข้ามานะครับของอาทาง ร็อบดอลสันนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงต้องการที่จะเสริมทีมในตำแหน่งดังนี้ครับนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับซึ่งก็น่าจะหมายถึงกลางตัวต่ำนั่นแหละนะครับที่มีข่าวกับอูกาเต้กับโฟฟาน่าอยู่ในเวลานี้ เซนเตอร์แบ็กอีกคนนึงนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับก็ยังคงเดินดีลนะครับเจรจากับมาไตสลิกนะครับอย่างต่อเนื่องดีลมันยังไม่ มันยังไม่ล่มนะครับเพียงแต่ว่าเวลานี้มันต้องหาตัวเลขค่าตัวที่มันลงตัวกันให้ได้เพราะว่า คือพอยูไนเต็ดไปปิดดีลเลนี่ยูโรปุ๊บเนี่ยนะครับทางบาเยิร์นเขาก็ต้องตั้งรับในแบบของตัวเองว่าเฮ้ย คุณไป ซื้อโยโรมาแล้วอ่ะแล้วคุณจะมาซื้อเดลิกถูกๆมันก็ไม่ได้แล้วบาเยิร์นเขาก็ต้องมีกลยุทธ์ในการตั้งรับนะครับ แล้วก็ต้องการราคาที่มันเหมาะสมเหมือนกันฉะนั้นดีลของเดลิกในเวลานี้เนี่ยย้ำอีกครั้งว่ามันก็จะต้องขึ้นอยู่กับขาออกเป็นสำคัญก่อนแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือแบ็คขวาตามที่มีรายงานจากทั้ง Times แล้วก็ บี บี ซี นะครับจากทั้ง Hearst ทั้ง Stone tier หนึ่งทั้งคู่ที่รายงานเข้ามาว่ายูไนเต็ดสนใจนูแซมมาสราอุย และที่ดอสันรายงานเนี่ยมันมีแค่สามใช่ไหมครับนะครับแต่ว่าผมพลาดว่าสี่อันนี้ไม่ได้พลาดผิดแน่ๆเพราะว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่เคยรายงานก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้นะครับโรมาโน่พูดมาตลอดว่ายูไนเต็ดตั้งใจจะเสริมแบ็กซ้ายด้วยนะครับฉะนั้นรวมกับที่ดอสันรายงานมาคือสามบวกกับแบ็กซ้ายคือหนึ่งนะครับฉะนั้นมีโอกาสที่ยูไนเต็ดเนี่ยจะ ตั้งเป้าเสริมเข้ามาอีกสี่ ดีลด้วยกันนะครับโดยที่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับขาออกด้วยนะขาออกนะครับที่มองเอาไว้นะครับจากรายงานตรงนี้ก็คือเจ็ดคนส่วนขาเข้าวางแผนเข้ามาอีกสี่ตำแหน่งแต่ว่าจะได้ครบหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ คงจะต้องไปรอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับนะอ่ะทุกท่านคิดอย่างไรกับข่าวในวันนี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับเข้ามาได้เหมือนเช่นเดิมนะครับช่วงท้ายนะครับอันดับแรกเลยขอบคุณการสนับสนุนจากทุกท่านที่มีมาตลอดนะครับ บางท่านพอเห็นคลิปเด้งขึ้นมามาคอมเมนต์ตั้งแต่แรกบางท่านมาให้กำลังใจรับชมกันผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบพระคุณมากๆอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับท่านใดก็ตามที่รู้สึกมาดูช่องนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ชอบการรายงานข่าวสบายๆแบบนี้ฝากกดไลค์กันเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่า คลิปนะครับมีการทำคลิปใหม่นะครับแล้วก็มีเด้งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งไว้หน่อย เราจะได้มาเจอกันแบบนี้นะครับยังไงฝากทุกท่านติดตามกันต่อไปด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับการ พูดถึงนะครับผู้สนับสนุนของเราที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับกับทาง Suzuki นะครับ Easy Drive นะครับแน่นอนนะครับนี่คือแคมเปญนะครับที่คุ้มค่ามากๆนะครับจะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วันหรือว่าเลือกผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนก็ได้ผ่อนสบายในสไตล์คุณนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือว่าที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากเอาไว้นะครับกับทาง เมล็ด ทานตะวันนะครับอบกรอบตรามือนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ รสดั้งเดิมนะครับแบบนี้นะครับหรือว่ารสบาร์บีคิวนะครับเป็นรูปแบบของซองช็อตนะครับฉีกมุมซองแล้วก็รับประทานได้เลยอร่อยแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศหรือว่าใครต้องการสั่งซื้อออนไลน์ก็ add ไลน์ไปที่ แอส ไอ ตรามือ Official มีมาฝากกันนะครับมีพร้อมอยู่แล้วแล้วก็แจ้งมาดูบวกกับนัดก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับยังไงฝากไว้สำหรับทางตรามือแล้วก็นี่เลยนะครับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือยืนยันฟันธงครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับคือแบบฉีกมุมซองปุ๊บกินอ่ะปุ๊บเลยอ่ะนะครับหยุดไม่ได้ด้วยนะซองเดียวเอาไม่อยู่นะต้องมีหลายซองด้วยนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับฝากทางไข่กรูมิ่งไว้ด้วยนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายอันดับหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังนะครับด้วยนวัตกรรม Safe Tech นะครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันนะครับขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือว่าคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะ นะครับฉลองเงินเดือนออกนะครับเรามีโปรนะครับ วันที่สิบห้าเดือนเจ็ดนะนะครับ สามารถที่จะไปจัดนะครับไข่ทริมเมอร์นะครับอันนี้ได้นะครับในราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก บาทเท่านั้นแล้วก็แถมฟรีสิ่งนี้นะครับก็คือใบมีดสำรองนะครับมูลค่าหกร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับหรือว่าวันพฤหัสนี้วันเดียวเท่านั้นฉะนั้นเที่ยงคืนเป้งนะครับจัดได้เลยนะครับไปลุยกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยฝากเอาไว้สำหรับทางไข่ทริมเมอร์จากไข่กรูมิ่งนะครับย้ำว่าคุ้มค่าแล้วก็เอาจริงๆคือหนุ่มๆใช้ได้นะครับสาวๆใช้ก็ดีนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆอย่างเราเนี่ยต้องรักษาสุขภาพอยู่แล้วนะครับรักษาความสะอาดก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะในจุดต่างๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับบางทีถ้าสมมติว่าเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ สดชื่น แล้วก็ทำทุกอย่างมันดูสะอาดราบรื่นเนี่ยนะครับมันก็ดีต่อการดำเนินชีวิตนะครับดำรงชีวิตใน ชีวิตประจำวันด้วยนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้จากทาง ไข่กรูมิงด้วยนะครับโอเคนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางของเราเหมือนเช่นเดิมนะครับฝากไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ add ไลน์มาที่ at sign นะครับ talk to net ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอย่าลืม at sign เข้ามานะครับแล้วก็ talk to net นะครับสามารถที่จะ แอดเข้ามานะครับพูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่นะครับในโอกาสต่อๆไปคิดเห็นกับข่าวใดก็ตามก็สามารถพิมพ์มาที่ด้านล่างได้เห็นด้วยไหมกับการ ที่ร็อบ ดอว์สันเนี่ยนะครับเขาระบุรายชื่อเจ็ดชื่อขึ้นมานะครับแล้วก็อย่าลืมว่า กลางตัวต่ำนะครับเซนเตอร์แบ็กแล้วก็แบ็กสองฝั่งนี่คือสิ่งที่สโมสรมีข่าวอยู่แล้วก็ตั้งเป้าจะเสริมในช่วงเวลาที่เหลือในตลาดซื้อขายรอบนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ